สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านครับผม พอกันนี้แล้วครับ มื้อนี้กันประมาณเที่ยงครับตอนนี้ ของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ เสียงรถไถลั่นทุ่งเลยครับ มื้อนี้ก็มาวานเขาหน้าท่ามครับพี่น้อง ไถหุดไว้ตั้งแต่ประมาณเดือนมีนา ช่วง ฝนตก ช่วงแรกๆของปีครับ ไถเขาก็เลยไถบ่อยบัดนี้ ว่าสิไถรอบสองพอเพิ่นว่าบ่ต้องไถปั่นเลย จัดการเลยเพิ่นว่า เพิ่นบ่ได้มานำหรอกครับรอเขาอยู่ครับตอนนี้ เปลี่ยนใส่โรตารี่แล้วก็ออกมาเลยคิดว่านึกว่าแต่เพิ่นออกมาก่อนแล้วไง มาก็ยังคือ <laughs> บ่เห็นมีไผก็ เลยไปบอกไอ้ผบให้เอาเขาออกมาครับตอนนี้ หน้าประมาณไร่กว่าๆครับนี่ สองงาน ที่ว่ามาสูบสางปี ช่วงเอ่อ ช่วงไหนเนาะถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่ครับ สางตัวนี้แหละครับนี่ น่าจะประมาณเดือนกุมภาครับ หรือเดือนมกรานี่แหละจำบ่ได้ อยู่ในคลิปมีอยู่ครับ จับปลา สูบสางนี่ครับ ปลาน่าจะบ่เหลือแล้วครับเพราะมันแล้งแห้งมั้งเนี่ยน่าจะขี้ตมน่าจะ แห้งไปเลยวันนี้ หรือว่าซั่นคันมันเข้าง่ายได้อยู่ข้างล่างแล้วมีขี้ตมอยู่ตลอดมันน่าจะอยู่รอดอยู่ครับ จนกว่าจะมีฝนตกมาใส่ครับ ฝนทางทางก็คิดว่าบ่แห้งปานใดเด้ครับนี่เพราะดินเปียกๆนี่แหละ วังถือว่ามันตกวังแห้งวังวันจันทร์นะครับเพราะว่าน้ำบ่บ่มีขังงานหน้าเลย มีแต่ในบ้านครับมันจะแห้งอยู่แถวบ้าน ปั่นตัวนี้ปกติเพิ่นใส่ข้าวเหนียวครับปีนี้เพิ่นใส่ข้าวกขสิบห้า มะลิมะลิมะลิน้อยเนาะเขาเอิ้นมะลิน้อย มันจะมันจะสุกเร็วก่อนกขใหญ่กขใหญ่ร้อยห้าจะระยะเวลาห่างกันประมาณ ยี่สิบวัน สิบห้าถึงยี่สิบวันถึงเดือนหนึ่งประมาณนี้ครับ ก็มี หมู่อยู่ครับนี่ข้างๆหลายคันอยู่ ลั่นทุ่งเลยครับมื้อนี้ปนปาดปนปาดอยู่ ปุ่นเขาเจ้าก็ลงว่านกันหลายเจ้าแล้วครับ น่าจะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับพวกที่ว่านแล้วครับ บรรยากาศ ทง หน้าท่ามครับพี่น้อง ครึ้มเบิดมือเลยมื้อนี้ แต่ก็ฮ้อนอยู่นิดนึง ฟ้าไหลเข้ามา มืดมากเหมือนสิตกครับ เขาเจ้าก็ขนเขาขน ข้าวเปลือกเขาหยังออกมาไล่กันลึงลังลึงลังมาแต่เช้าครับเขาเจ้ามาหว่านแต่เช้าแล้ว ยังแต่รถที่บัดนี้รอคิวกันนี่บ่ครับบัดนี้ จ้างไว้ผู้จ้างผู้ใดไว้ไถไว้ผู้นั้นก็ต้องรับผิดชอบมาปั่นจังซี่นะครับเขาบ่ค่อย ส่วนมากเขาเจ้าบ่อันนี้กันนอกจากว่า คนไถสิมาบอกกันเองว่าให้ไปไถไปให้ไปปั่นให้แหน่ บ่ว่างคิวนั้นคิวนี้ครับคุยกัน พู้นครับ ห้าสิบ ห้าสิบแรง เล่นได้ไงกรุบๆอยู่ครับ อันนั้นเป็นรถของเฒ่าแก่ใหญ่อยู่ในบ้านครับ หน้าเพิ่น เสียงท่อลั่นเลย บึมบึมบึมอยู่ครับ รอประมาณบ่น่าจะถึงสิบนาทีครับ ยี่สิบนาทีประมาณบ่เกินนี้หรอกครับ พอ พอบอกก็สิเอาเขามาหว่าน หว่านซอยกันแล้วก็ผมก็สิรับหน้าที่ปั่น ปั่นก็น่าจะบ่ถึงสามสิบนาทีหรอกครับ อย่างเร็วก็อย่างช้าก็บ่เกินชั่วโมงหนึ่งครับ อย่าง อย่างให้มันเลี้ยวอีหลีก็น่าจะเป็นสองรอบครับ น่าจะของเนาะเฮ็ดจั่งใดก็ได้หรอกครับ มื้ออื่นก็สิได้ไปไถฮุดรอบสองทางอื่นอีกครับ เฮ็ดแต่ของเจ้าของก็พอแล้วครับ ผู้ใดมาบอกมาหยังก็บ่ค่อยเฮ็ดให้เพิ่นดอกครับ บ่มีเวลา มีเวลาแค่เสาร์อาทิตย์กับวันหยุดนักขัตฤกษ์แค่นั้น มีเวลาทำอยู่แค่นี้ ก็รับเฉพาะที่ทำได้ครับ พี่น้องมันก็มาถามมึงบ่รับงานบ่ โอ้ยก็อยากรับอยู่ คันบ่มีรถอีหลีก็เฮ็ดให้อยู่ แต่ต้องรอเสาร์อาทิตย์ครับ รอเวลาว่างเท่านั้น หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้น พู้นคันหนึ่งทางพุ่นครับ หว่านแล้วทางพุ่น รอปั่นครับ แบกถุงข้าวสาร เขาแบบแบกถุงข้าวเปลือกย่างอยู่เนาะ ไกลเติบอยู่ครับ เห็นพอเรียบรีนี่ครับ จากเมื่อวานไถหน้าทามตัวนั้นสิบกว่าไร่ครับ หน้าทามอีกหม่องหนึ่งเนาะ หน้าทามหนองฮูตัวนั้น ตัวนี้เป็นนาทามหนองโดน แบ่งกันคนละนิดละหน่อยของพ่อเพิ่นของปู่แบ่งให้ลูก ได้คนละไร่กว่าๆครับ สาม สามเจ้าอยู่นี่ครับ สองถึงสามเจ้านี่คราวนี้เพิ่นก็ขายให้กันแล้วก็เฮ็ดเป็นงานเดียวใหญ่ครับ ข้างๆนี่ เป็นมรดกตกทอดมาของรุ่นปู่รุ่นย่าพู้นล่ะครับ หนองนี่ก็ได้กินปลาซุปีแล้วครับนี่สระนี่ มันเป็นทางผ่านของของปลาไหมครับ มันมันจะลงมาจากพุ่นครับ ลงมาจากข้างเทิง ก็สิไหลมานำหอมน้ำตัวนี้ครับ หอมผ่านหน้าตัวนี้ ผ่านหน้าตัวนี้แล้วก็ผ่านไปผ่านไป มันก็สิไปลงลงท่อตัวนั้นครับ แต่ก่อนมันบ่ทันมีหนทางนี่ครับ มันข้ามบ่ทันได้พวกอบตเขาเจ้ามาเฮ็ดถนนหนทางให้ไปมาสะดวกครับ ก็เลยมีหนทางแต่กี้มันจะเป็นหอมน้ำไหลทะลุลงไปเลยครับ ยาวลงไปฮอดกุดพู้นล่ะครับ มันก็เอาไปสอดกันอยู่กุด แถวโรงเรียนบ้านโพครับ ลงลงมูลครับ มันก็เป็นทางปลาขึ้นมายามน้ำหลาก บัดเพิ่นก็มาจกสระได้หลายปีแล้วล่ะครับแต่กี้บ่บ่บ่ทันมีสระดอก เพิ่นว่าอาศัยว่าปลามันขึ้นมาแล้วมันก็ลงบ่ทันจั่งซี้มันก็สิมันก็สิแว่ลงสระตัวนี้ก็สิได้กินปลายามหน้าแล้งหน้าเกี่ยวข้าวแล้วครับ ประมาณหลังปีใหม่ช่วงนี้ ครับรอข้าวอยู่ในจั่งในช่วงนี้ก็รอข้าวก็สิว่าเฮ็ดแล้วจั่งสิไปกินข้าวเว็นนะครับ น่าจะบ่เกินบ่ายสองครับ น่าจะกลับเรือน ไปถอดโรตารี่ออกแล้วก็สิไปใส่ผานไว้คือเก่าครับ แล้วก็มื้ออื่นก็สิได้ลุยหม้องใหม่ต่อครับ บรรยากาศบ้านเราครับครึ้มๆมืดมาคือเมื่อวานฟ้าเหลื่อมพับแป๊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 บผู้เฒ่าว่ามึงไปอยู่จั่งใดมึงคือบ่ฟ้าวเข้ามามึงย้านฟ้าบ่พู้นน่ะมันก็เหลื่อมอยู่ไกลๆพู้นเนาะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ครับเนี่ยไปเห็นแต่แสงวิบแวบวิบแวบแล้วก็มืดมาแล้วก็ไปตกพู้นครับตกอยู่ทางท่าตูมพู้นครับบางอย่างแรงเขตอันทับใหญ่เขตตำบลทับใหญ่ของรัตนะนี่บ่ตกเลยครับเมื่อวานมืดมาหลอกคนซื่อ